สวัสดีครับผมกับผมชื่อเด็กชายอาริซงเบเกอร์ไม่ใช่ วันนี้ผมจะมา วันนี้ผมจะมารีวิวท่าไม้ตายของแต่ละแต่ละท่าเอ้ยไม่ใช่แต่ละท่ากันนะครับผมมาเริ่มจากท่าแรกของเอ่อไซตามะกันนะครับเออเดี๋ยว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 ขอขอขอท่าไม้ตายหน่อยเจมี่ ร้อยแต่ขอท่าไม้ตายแป๊บหนึ่ง นะครับผมอันนี้คือท่าไม้ตายของไซตามะร่างที่ถูกปลดล็อกนะครับผมมา ท่าไม้ตายของเอ่อไซตามะนะฮะ ตัวต่อไป Hero Hunter ครับ เจมี่ ขอ Hero Hunter โอเค อ้าว อะไรนี่ อะไร เอาใหม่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  โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับตัวต่อเออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา reset ตัวกัน ต่อไป Destructive Cyborg มาแล้วผม อันนี้เป็น Destructive Cyborg ก็คือ Genos นะครับผม Genos มีแถมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามีแถมด้วยนะครับนั่นก็คือท่าไม้ตายของเจนอสกับท่าไม้ตายของไซตามะว่าของใครจะเก่งกว่ากัน เจมี่เออเดี๋ยว ถ้า
เดี๋ยวเรารีวิวของเบดมาสเตอร์ให้ก็ได้
ได้ได้ได้
ไฟล์
ได้ได้ได้มาผมของของนักดาบอย่าง Deadly Ninja ผม หรือก็คือน้องน้องตัวตัวอะไรนะตัวอะไรนะเจมี่ เอ่ออันนี้
อ๋อ
โซนิกโซนิกโซนิกเอามา มาท่าไม่ตาย ท่าไม่ตายของโซนิกโอ้โห อะไรเนี่ย แค่นี้เหรอ ต่อไปครับผม Brutal Demon นะผม หรือก็คือน้องไม้เบสบอลน้องไม้เบสบอลของเรานั่นเองครับผม อ่ะ มาผมน้องไม้เบสบอลของเรา
เจ้าของไม้เบสบอล จากไม้เบสบอล
ได้ละ ยังยังต่อไปครับผมของเออเออ Blade Master ผมจะต้องให้การเจ็บ ต้องให้ เดี๋ยวต้อง เจมี่ Blade Master
ไม่โรดิ ไม่โอเค เดี๋ยวจะขอลองแป๊บนึงนะ ใช้เดโบได้ปะ ตอนนี้คือเลือดมันคูณสิบอยู่อยากรู้ว่าเดโบมันจะ one shot หรือเปล่า
แป๊บนึงแป๊บนึง เดดโบเลยอีกนานเลย
งั้นก็ไปตัวอื่นก่อน
มาผมมาที่ Blade มา มาที่ Blade Master ของเจมี่ครับผม มาครับ Blade Master
บอกเลยถ้าอลังการ
ท่าไม้ตายของ Blade Master ครับผม ท่าไม้ตาย แล้วก็คือมา
โคตรเท่
แล้วเม็ด
น่ารัก
ผ่าย มาครับผมเอ่อต่อไปมาที่ เอ่อ เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเป็น The Strongest Hero หรือก็คือไซตามะครับผม แล้วก็เดี๋ยวให้เจมี่เป็น Destructive Cyborg ให้ใส่ไม้ตายใส่กัน ดูว่าของใครจะเหนือกว่ากัน
แป๊บนึงนะแป๊บนึงยังไม่เสร็จเลย
ไหนไหนไหน
ว่าเป็นขอขอไว้ พลาดอีกแล้ว แค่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 ตอนเนี้ย
<laughs> พอเถอะมาไซบอก
ขยับ
ไซบอก
โอเค
แล้วก็ขอท่าไม่ตายด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวกดท่าไม่ตายสามสองหนึ่งพร้อมกันนะ
แบบตอนสุดท้ายเลยอะใส่ตามะ
อ่า
เอ๊ะ
<laughs>
เราใช้เราใช้เดทเคาน์เตอร์ใช้เดทเคาน์เตอร์ ใช้เดท
<laughs>
เอ๊ะ บินขึ้นไปทำไม เราเราต้องฆ่ามอสตัวหนึ่ง
โอเคครับทุกคนขอจบการรีวิวเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย